ไปป้องเก้านี่แหละเฮ้า
ออกกองไปแม่นบ่
ถอยไปถอย
สองสาวอุ้มบ่ไปดอกเด้อมิ่งเอ้ยอุ้มสินอนอยู่นี่ละ
เดี๋ยว
สินอนอยู่นี่ละ สาวอ้วนเนาะ
เดี๋ยว
โอ้ยบ่เจอกันน้อยเดียว
ถ้าเบิ่งตอนใหญ่เด้อ ตอนใหญ่คือสิติดกันไอ้คือจังหมู่คือแค่บัวลอยไหม เออบัวบัวคือกันเลยบัดนี้
เอ้ย เสียงอื่น
เป็นน้องอีกนะมานี่มาเป็นไง นี่นี่นี่ครับแกนี่แต่ว่าชมเชียวนี่ เย็บนี่แต่ว่าคิดอย่างนี่ นี่มาเอานี่ เอาแค่นี้ เออ แม่นบักม่วงบักม่วงหน่วยหน่อยหน่วยซ้ำนี่แหละ กินกับปาดแช่แช่ไอ้
เฮ็ดน้ำพริกเอาเนาะแซ่บๆ
นี่มันพริกอะไรกับปาดไอ้แช่เกียร์จังหน่อยนะแล้วก็กินเลย ปาดเครื่องเอ้ยหยำ
อ้วนๆอุ้มอ้วนกระปุกลุก
<laughs> ยาไม่ได้หรอก
สาวกระปุกลุก
เดี๋ยวไป เขียวเขียวเขียว ฮะ
อีหยังล่ะทั้งผุน18
นี่ให้เมียงมาเนาะทั้งพุ่นน่ะ
ทั้งผุนอีหยังเนาะ18ถุงสุดท้ายเนาะทั้งผุน
นี่ให้เมียงมาเนาะทั้งพุ่น นี่ให้เมียงนี่ให้อุ้มบนมาเนาะนี่
เอาอีกแล้วงานเขาเร็วหาโทรศัพท์ก่อนค่อย ลูกสาว ลูกสาว
ล้านวิวบ่ คลิปล้านวิวเป็นบ่
เดี๋ยวนี้บ่ใครดันแล้ว
คลิปล้านวิวเป็นบ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเรียกใครเรียกอ่ะ ใครเรียกลูกสาว เว้ยเว้ยเว้ย
โตดูไลฟ์หน่อย มันดูได้เปล่า
เอาไอ้พ่อเสือมันแจกมันแก้วนี่เนี่ยพูดเนาะแม่ พ่อเสือมันแจกนี่นั่นน่ะ
แจกอยู่หาแม่สนับสนุนอยู่18ทุ่มสุดท้าย
มึงมึง
เอาขอครับเสียงครับเร็วครับดิ
พี่อุ้มได้ยังพี่อุ้มได้ยังกินครับ
ครับ ขอกินก่อน โอ้ยจะไปยกถุงเพิ่นเดี๋ยวเราไปแจกเพิ่นเก็บไปก่อนลูกใจเย็น
ขายมาเจียวซอยแม่เด้อ ขายมาเจียวซอยแม่เด้อ
คนไหนมือหน่อยคนดมดมดม
เออ
คนไหนหวงเมียอีก
เออยาเตอ
โอ
หวงหวง้เตอกับหวง
หวงเมียอีก
สวัสดีครับผมอุ้ม
แวะแวะแวะมิ่งแวะ
เอา
ไม่ได้เหรอ ได้เปล่า
มึงแซ่นขี่ข้าด่านแซ่น
เหมารถครับเหมารถเหมารถ ใครอุดหนุนน้องอุ้มบุญได้นะคะไลฟ์ทุกวันอะไรนะ ไลฟ์วันไหนนะ
พฤหัส
ไว้ทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์นะทำไมไม่ถ่าย
ตอนกำลังโปรโมทกับปิดกล้องเนาะโอ้ย
มันแก้วน้องอุ้มบุญไลฟ์ทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์ค่ะ
แม่น30,000 เอาเปลี่ยนไปเลยนะ
อุดหนุน
คือกระเทิบลงมาลง
พฤหัสกับวันอาทิตย์
มิ่งมิ่งแล้วเนี่ยมิ่ง
จันทร์พุธศุกร์ครับ
จันทร์พุธศุกร์ครับเสาร์อาทิตย์ไปขายเสื้อใน
เข้าขายแล้วครับ
โอ้ยเบิ่งเหมามันแจวเขาแล้ว
มาเลี้ยงสร้างครับ
ไม่อร่อย
มาเลี้ยงสร้างแล้วครับเข้าขายแล้วครับ
เสื้อดอกเสื้อดอกขายตำหู
มาเลี้ยงสร้างให้คุณตาเหรอครับ
การถือว่ามุสุรถเกือมี่ ปล่อยให้ท้องเทาเฝ้า
อร่อยไหมคะคุณสวย อร่อยไหมคะคุณสวย
เอาเพิ่นเฮาซีมอย่างเดียวเพิ่นขายบ่ทันได้ขายเฮาก็ซีมไป
ซิมไปหมด
ซีมอย่างเดียว
ซิมหมดครึ่ง
บ่เพิ่นขายบ่ขาย
ยังไม่ได้ขายเลย
เดี๋ยวไปแซ่บใครเขาเดียวไม่ใช่ครับ
ซิมก่อน
ถุงละร้อยด้วยแม่ถุงละร้อย
ซีมอย่างเดียวเราซีมอย่างเดียวมิ่ง
ไม่ให้มิ่งด้วยนะ
มันเป็นว่าเนี่ยนะพฤหัสบอก มันเป็นวันพันพฤหัสจะเป็นสามฟักลอยด้วยพี่น้องเอ้ยสามฟัก 50
บ่ เป็นตะกร้าแล้วบ่ได้เป็น
เป็นตะกร้าแล้ว
เออ มื้ออื่นเด้ออุดหนุนแน่
มือ
ไปอาลานแล้วกินพอเลยบัดนี้
ผู้บ่าวไปแล้วผู้บ่าวไปแล้ว
นี่หน้าขาวดี
ผู้บ่าวไปแล้วผู้บ่าวไปแล้วหาใคร ลูกหาใคร
เอาเกี่ยวกันเนาะเกี่ยวแล้วพี่น้องเกี่ยวแล้ว
ไปหามันแก้วแล้ว
แม่เขาเป็นห่วง
ไปหามันแก้วแล้ว
เอ้ยไปหามันแก้วเอ้ย
เอาบ่กลับบ้านติฮะ
ไปหามันแก้ว
ไปไปไปพอแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านค่ำแล้ว
โซ่นี่คอมเมนต์ไม่ขึ้น
ค่ำแล้วค่ำแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
ยกลงเลยนะยกลง
คิมคิมคิม
ขอบคุณนะครับ
ไป มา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 โอ้ยกลับบ่ได้ดอก
เอ้ยทางครับเลย
ขึ้นหรอขึ้นอยู่นะขึ้นกับร้านได้แล้ว ไม่ขึ้นนะครับ
นั่นนั่นนั่นตีกันแล้ว
เขามาหาพ่อเขาเลยเนี่ย
อุ้มมา
เตอร์บอกเตอร์ เตอร์ มาดิ
อุ้มจะนั่งทับแม่แล้วลูก
เตอร์มาดิ
อุ้มจะนั่งทับแม่
เตอร์
ผู้ใดหยอกผู้ใดดอกอุ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เออ
โอ้มันจะโดนแม่
แรกๆเยอะๆเออ
เสือเล่นเตอร์ไปหน่อย
โทษคุณร้อง
เออลองดิลอง ลองแบบเจ็บปวดดิ
โอ้ไม่เอา
ร้องอย่าไปเจ็บปวดดิ
เดี๋ยวนางเสียใจ
ไหนบอกเจ็บปวดดิ
เออแล้วเจ็บ
ร้องอย่าเจ็บปวดดิ
เจ็บปวดแบบไหน
เจ้า
เออ เตอ
เออเออ
เตอ เตอวันนี้เตอ
ยันตะหมาล่ะมาพี่มาพี่มาพี่
เตอ
หมามันใกล้หลายพูด
เออเตอเตอวันนี้เตอ เตอ เตอ
ลูกเจ้านั่นแหล้วที่ไปลุ่ม
เตอ
เออแม่ห้องกับทั้งพี่หาวคือกัน
วันนั้นก็ห่วงกันได้บ่
มองไม่เห็น ชุลมุนชุลแวงมาก
ไปไป
ป้าป้าป้าเฮากลับบ้าน
ไม่เอาจะนอนนี่
กลับบ้านกลับบ้านเร
จะนอ็นนี่ค่ะ
ว
ไปไปกลับบ้าน
เราจะนอนนี่ค่ะ เราจะนอนนี่ค่ะ
เออ เออ
เออ
เออ เออ
เออ
ล้านวิวดิล้านวิวดิ
เออเอา เออเออ
ฮะ
เออ
หาคลิปล้านวิวดิ
เออ
บ่
นี่
คลิปบ่ค่อยดัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวนี้คลิปบ่ดันแล้ว
เออได้แล้ว
ว่ามันดันมันก็จะเป็นพักๆเด้
แล้วแต่ดันบ่ดันแต่ช่วงนี้บ่ค่อยดัน
เออได้แล้ว ได้แล้วได้ได้วิ่งแล้ว
โอ้โทรศัพท์ข่อยคือจังเป็นจังซี่บ่แจ้งเลย
แต่ผมจ้างอันนี้ลูกบูธเป็นชุดสี่มาก
นี่
อาบน้ำ
แหละเออนั่นเออนั่นเออนั่นเออเออ
เอาเฮ้ย ได้เว้ย ขึ้นเลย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 
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย
ขึ้นได้อยู่ขึ้นเลย
ไม่เอาเดี๋ยววิ่ง
ขึ้นเลย
วิ่งเลยไม่วิ่งหรอก
วิ่งอะไรขึ้นเลยดิขี่เลยดิ เอาจริงไม่วิ่งเหมือนโน
เดี๋ยววิ่งไม่เอา
ไม่เบี่ยงเหมือนโนหรอก
เอานั่งลงนั่งลงให้แม่นั่งเลยเร็วนั่งลง ครับ
ไล่หมาอยู่ เอาหมาไปเก็บก่อนได้ไหม โอ้ ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆ
เอานั่งลง
อ่ะนั่งลงนั่งลง
นั่งลง นั่งลง
โอ
นั่ง้ลง
ยโอ้ย
นั่งลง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 เลยอันนั้นนั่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 น
โอ้ย
นั่งลงได้
เผื่อไว้ร้าย
<laughs>
นั่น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 
ว้า ไปอีก
เออกลับบ้านกลับบ้านอุ้มกลับบ้านเออ
ยังรอตรงนี้เลย
ยังเหรอ
กูได้บงลิ้นแล้ว
หนึ่งใต้หนึ่งใต้แล้ว เอา
ปลากล้วยเด้อต้นกล้วยเด้อ
เอา เอา เอา
เนี่ยไปหาพี่แซ่บถอยถอย
เจ้าเจ้าแปลมา
เอา
ถอยถอย
เข้าไปเหรอ
เอา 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 เอา
ต้นไม้ลูก
เอา เอา
โอ้ยเนาะ
ไปดีกว่าดีกว่า
เอาล้อติดล้อ เอาเล่นยังห่วงล้ออยู่ ห่วงล้ออยู่ เฮ้ย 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 เอา
ว่าแล้วไม่เล่นล้อพ่อพ่อพ่อ
ไปไปไปกลับบ้าน เอาถือไปหยัง ถือไปหยังล้อนั่นนะ ฮะ ถือไปหยังล้อนั่น
มิ่งตัวนี้เลย
เขาหนีกลับบ้านหมดแล้ว เตอเตอ เอาไว้ไล่ไว้ไล่ ไอ้ยา เอาแล้ว โมโหแล้ว เข้าไป
เฮ้ย เฮ้ย มั่วอะไรบัดนี้ เฮ้ย
เริ่มคึกแล้วหนีดีกว่า ไป บ๊ายบาย
โอ้ย ข่อยว่าเน็ตข่อยไปแล้วนี่ คือจังหายเลย
บ๊ายบาย
เอาเจ้ามาเบิ่งดิ
บ่ฮู้ คนหายหมดล่ะ
บ๊ายบาย
มันหลุดแล้ว
บ๊ายบาย